เลยนะครับ
กับผมสงสัยเรื่องเกี่ยวกับสมาธิครับ
อืม อืม
ผมเคยไล่รักษาโรคต่างๆ บางโรคมันหายง่ายๆแต่บางโรคมันไม่หายครับ เป็นเพราะเหตุอันใดครับกระผมอยากจะทราบครับ
สมาธิ นะ ไม่ได้มีไว้ใช้รักษาโรค สมาธิมีไว้เพื่อให้จิตมีอารมณ์อันเดียวแล้วเห็นสัจจะ แห่งการเกิดขึ้นและการดับไป แล้วเข้าถึงความเป็นอริยะ เพราะเห็นว่าธรรมชาตินั้น เป็น สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้นเราไปใช้สมาธิผิดประเภทสมาธิไม่ใช่ยา นะไม่ใช่ยาแก้ไข้ แต่สมาธินั้นพุทธเจ้าตรัสว่า สามารถทำให้อาพาธระงับไปได้ตามควรแก่ฐานะ ไม่ใช่ว่ามันจะหายหมดหรือไม่หายหายก็ได้หายก็มีไม่หายก็มี อาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะเข้าใจคำพูดพุทธเจ้าตรงนี้ด้วยพุทธเจ้าก็ไม่ได้ฟันธงว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์สนิท โรคทางกายโยม โรคทางกายเนี่ยอริยบุคคลก็โดนเหมือนกัน อริยบุคคลเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกลูกศรยิงดอกเดียว ไม่โดนดอกที่สองแต่ปุถุชนเนี่ยจะเหมือนคนถูกลูกศรยิงสองดอก เจ็บกายด้วยเจ็บใจด้วย แต่อริยบุคคลจะเก็บเจ็บกายอย่างเดียวไม่เจ็บมาถึงใจ นะ ป่วยแต่กายไม่ได้ป่วยใจ ไม่ทุบอกร่ำไห้ไม่ร้องไห้คร่ำครวญไม่ถึงความมีสติฟั่นเฟือน เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ได้อย่างนี้ต่างหาก ดังนั้นโรคทางกายมันเป็นธรรมดาอยู่ มารักษาโรคทางใจ โรคทางใจเนี่ยถ้ารักษาไม่หายแก่เจ็บตายก็จะมีอยู่ไปตลอดหาที่จบไม่ได้ พุทธเจ้ามุ่งให้รักษาโรคทางใจ ใช่ไหม ให้สิ้นราคะโทสะโมหะนี่คือดีที่สุดเดียว สมาธิทำไป เพื่อให้เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นี่คือปัญญา ที่จะต้องทำควบคู่กันในทุกครั้งที่ทำสมาธิ นี่พุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับกับผม
ดี
คือไปถามมาหลายแห่งนะครับ นะเขาตอบไม่ได้ครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึอืม
ตอบไม่ได้กระทั่งเจ้าเข้าทรงนั่ง ตัดลิ้นอะไรผมดูเนี่ยผมมองมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ครับ
อืม
แล้วตอบไม่ได้ว่าผมจะรักษาผมรักษาคนเนี่ยมันหายไปเยอะ
ใช่ อือฮึ
นะครับ อย่างกระดูกหักเนี่ยผมทำแป๊บเดียวมันหาย
อืม
คนเดินไม่ได้ผมทำแป๊บเดียวมันหาย
อืม
มันก็แปลก ไม่รู้มันหายด้วยอะไรผมอยากจะทราบจากอาจารย์เนี่ยนะครับ
หายยังไงก็ตายอยู่
อ่าใช่ครับ
นั่นน่ะสิ
ตายแน่นอนครับ
มันตายแน่นอน ดังนั้นผู้เจ้าตัดเรื่องหมอรักษาโรคอะไรเนี่ย นะอยู่ในกลุ่มเดรัจฉานวิชา ของสมณะสมณะอย่าไปทำ นะ เพราะมันไม่ใช่วิชาแก้ตาย หมอก็ตายคนรักษาก็ตายตายหมด เทวดาตายสัตว์ที่เกิดแล้วมีความดับไปเป็นธรรมดาแน่นอน ต้องมองเห็นประเด็นนี้
ครับ
การรักษาพวกนี้ศาสตร์พวกนี้ศิลปะพวกนี้พระองค์บอกก็มีอยู่ เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มี แต่ความรู้พวกนี้ พระองค์บอกว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน มันของปุถุชนมันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน เป็นหมอแล้วมันได้นิพพานไหมล่ะมันไม่ได้ ตายแล้ววิชาหมอเอาไปช่วยอะไรให้เราพ้นนรกได้ไหมไม่ได้ รัฐศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์โยมเรียนไปแล้วพ้นนรกได้ไหมไม่ได้ ไม่มีไปนั่งเรียนเศรษฐศาสตร์ในนรกไม่มี นะหมดแล้วนะ นะ
ครับกับผม
พอเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
มาเรียนมรรคแปดกันดีกว่า
ครับผม
อ่า
ผม ผมได้ทราบมาทางวัดนาป่าพงเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
แม้กระทั่งจีวรยังหอมเพราะว่าทำจาก อ่า
อืม
อะไรอ่ะ
ขนาด
ไม้อ่ะแก่นกระนุนหรืออะไรไม่ทราบนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะมันหอม ที่ผมทราบมานี่เป็นอย่างนี้
มันหอมตอนซักใหม่ๆตอนนี้มันเหม็นแล้วนะ เพราะว่าอะไรจีวรสิบห้าวันซักทีนั่นเนี่ย รอครบวันพระถึงจะซักเนี่ยเพราะซักทีมันใช้เวลาซักทั้งวันไง ยอมได้แกะ